เอาเลยฮะพี่จุ๋มเกิดอะไรขึ้นวันนี้
อืมนะบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมเรียกประชุมด่วนแล้ว
วันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะพลังประชารัฐบิ๊กป้อมบอกเรียกประชุมด่วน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 มาด่วน
อ่า ครับ
แต่ปรากฏว่าทุกคนมาแต่ร้อยเอกธรรมนัสไม่มาธรรมนัสหายไปไหน
ไม่มา เอ้า เอ้า
อ้าวก็
ตามรายงานข่าว
เขาบอกว่าไปช่วยเหลือน้ำท่วมลงพื้นที่อืมบิ๊กป้อมก็เลยบอกอ้าวทำไมไม่มาอ้าว
ไปไหน อ๋อครับ ครับ
มาดูข่าวนี้กันนะคุณผู้ชมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเดินทางมาถึงพรรคพลังประชารัฐย่านรัชดาเพื่อประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคในเวลานะคะด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยค่ะโดยเสวมสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวกางเกงขายาวสีขาวแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีขาวค่ะของพรรคพลังประชารัฐนะคะโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนจะเดินขึ้นที่ทำการพรรคเนี่ยชั้นห้าทันทีสื่อก็มาลุมล้อมกันเลยเกาะติดแน่นเพราะว่าลุงป้อมเนี่ยไม่เคยให้สัมภาษณ์เลย
ครับ
หลบหน้าสื่อตลอดว่าบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมยังไงคะจะมีท่าทียังไงบ้างแต่ก็ท่านก็บอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์หลบหน้าสื่อแล้วรีบเดินขึ้นชั้นห้าไปเลยนะคะ
อืม เอ้าเหรอ เออ
ขณะเดียวกันการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรควันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพร้อมด้วยนายอรรถกรศิริรัตยากรกรรมการบริหารพรรคไม่ได้มาเข้าร่วมประชุมเนื่องจากติดภารกิจตามปัญหาน้ำท่วมทางภาคเหนือโดยกรรมการบริหารพรรคที่มาร่วมประชุมในวันนี้อาทินายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคนายสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคนาย <coughs> นายกระแสตระกูลพรพงศ์กรรมการบริหารพรรคและพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยโฆษกพรรคทั้งนี้หลังการประชุมเพียงหนึ่งชั่วโมงพลเอกประวิตรได้ลงมาจากห้องประชุมและเดินทางกลับทันทีโดยไม่ให้สื่อสัมภาษณ์และก็ไม่พูดอะไรนะคะ ด้านนายชัยวัฒน์ธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็กล่าวว่าการส่งรายชื่อผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในรัฐมนตรีต่างๆทางพรรคก็ได้ส่งไปครบถ้วนแล้ว
ครับ
และที่ประชุมก็ได้เห็นชอบแล้วส่วนในเรื่องของการร่วมรัฐบาล ก็ได้มีการเน้นย้ำตกลงกันแล้วโหวตกันแล้วแล้วก็จับมือกันแล้วด้วยส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอที่แกนนำทางพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีก็ต้องดำเนินการไปตามพรรคที่ได้ส่งไปซึ่งถ้ารายชื่อไหนมีปัญหาขาดคุณสมบัติหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นคนอื่นก็ต้องมาขอความเห็นชอบจากพรรคหรือจากหัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคแต่ถ้าไม่ตรงตามนั้นก็ถือว่าไม่ไปเป็นไปตามข้อตกลงนะคะ
อืม
โดยตามข้อบังคับพรรคแล้วกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งรายชื่อรัฐมนตรีเองได้ซึ่งนายชัยวุฒิได้กล่าวว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องในส่วนของพรรคการเมืองที่จะดำเนินการตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองว่าด้วยข้อบังคับพรรคและเป็นหลักการประชาธิปไตยเพราะเราร่วมรัฐบาลในนามพรรคพลังประชารัฐที่โหวตไปแล้วจับมือไปแล้วแถลงข่าวก็ไปแล้วก็อยากจะให้เป็นไปตามข้อตกลงไม่อยากให้เป็นการแบ่งขายคือไปก็ไปทั้งตัวเอาก็เอาทั้งตัว เอาครึ่งตัวไม่เอาไม่
โอ้
ไปก็ต้องไปทั้งพรรคเพราะว่าเป็นหลักการประชาธิปไตย
เออ ครับ
ไม่อยากให้ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพราะจะทำให้การทำงานของพรรคลำบากมากขึ้นและจะทำให้เกิดความขัดแย้งภายในพรรคได้ ส่วนการประชุมนั้นยืนยันว่าการประชุมมีหลักการว่าส่งรายชื่อไปแล้วถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็อยากให้มีการดำเนินการในนามของพรรคให้ถูกต้องโดยเสนอชื่อสี่บุคคลให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งเป็นบุคคลเดิมและตำแหน่งเดิมในรัฐบาลที่ผ่านมาก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอรรถกรศิริลัทธยากร เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายสันติพร้อมพัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยได้รับเสียงความเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งคือ สิบสอง เสียงจากทั้งหมด สิบเก้า เสียงนะคะ
อืม
พร้อมระบุว่าในส่วนของหัวหน้าพรรคก็ไม่ได้มีการพูดคุยใดๆกับร้อยเอกธรรมนัสนะคะมีแต่พูดในส่วนของการประชุมในส่วนของการร่วมรัฐบาลที่สำคัญการดำเนินการก็อยากให้เป็นไปตามการดำเนินการแบบตรงไปตรงมาตามกฎหมายและตามมติของพรรคก็ไม่อยากให้มีการครอบงำจากบุคคลภายนอกก็คือครอบงำพรรคอื่นครอบได้อย่าให้มาครอบข้ามพรรคมันไม่ดี
อืม
พลตำรวจโทปิยะตะวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะคะก็แถลงผลการประชุมยืนยันการเข้าร่วมรัฐบาลและเสนอชื่อบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคตามที่มีข้อตกลงกับพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้เสนอรายชื่อรัฐมนตรีสี่คนที่เป็นรัฐมนตรีเดิมในรัฐบาลเศรษฐาให้นายแพทย์พรหมินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมไปแล้วโดยถ้าหากสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตรวจสอบว่ามีบุคคลใดมีปัญหาเสี่ยงที่จะขาดคุณสมบัติทางคณะกรรมการบริหารพรรคได้มอบอำนาจให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคมีอำนาจตัดสินใจเสนอชื่อบุคคลอื่นแทนได้โดยไม่ต้องนำเข้าหารือในที่ประชุมพรรคค่ะเอาไปฟังเสียงของพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยกันนะคะ
อืม
ทั้งนี้นะครับหากมี บุคคลตามรายชื่อทั้งสี่ท่าน ท่านหนึ่งท่านใด นะครับขาดคุณสมบัติ หรือมีความไม่เหมาะสมนะครับทางพรรค อยากให้ทางพรรคเพื่อไทย แจ้งกลับมายังพรรคพลังประชารัฐเพื่อทราบนะครับและในวันนี้ ที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับได้มอบอำนาจให้ ท่านหัวหน้าพรรค สามารถพิจารณาบุคคลอื่น ที่มีความเหมาะสมนะครับเพื่อเป็นรัฐมนตรี และเสนอรายชื่อนะครับผ่านหัวหน้ารัฐบาลได้ตามความเหมาะสม นะครับ
อืมเออ
ค่ะอืม
ท่านชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคก็ใช้ประโยคที่แบบเออฟังดูแล้วมันก็ง่ายๆเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาทั้งตัว
อืมค่ะ
นะฮะเปรียบเปรยสมมุติว่าเราไปซื้อเป็ดหรือซื้อไก่เนี่ยเราเอาครึ่งตัวไม่ได้เหรอเราไม่มีตังค์อ่ะ
ค่ะค่ะ เออ มาทั้งตัวมาทั้งใจก็ต้องไปด้วยกัน <laughs> ได้ไม่ได้
เอาครึ่งตัว เออซื้อซื้อครึ่งตัวพอได้ไหมเออไม่ซื้อทั้งตัว
เออครึ่งครึ่งไม่ได้นะเออ
เออ
ต้องไปทั้งหมด
ก็มีตังค์แค่เนี้ย
เออ
ทำไงอ่ะเออนี่นะฮะอ่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พรรคพลังประชารัฐเขา
<laughs> อ่า
กำลังมีปัญหากันอยู่ภายในนะฮะแล้ววันนี้อย่างที่บอกไปไร้เงาร้อยเอกธรรมนัส
ค่ะ อืมค่ะ
ท่านบอกว่านู่นไปช่วยน้ำท่วม
เออ
ไม่ประชุมพรรค
เออ
ทีนี้ทุกคนก็จับจ้องมองดูว่าเอ๊ะที่สุดแล้วเนี่ยเอกสารสำคัญเนี่ยคำว่าตำแหน่งเลขาธิการพรรคเนี่ยมันต้องจรดปากกาเซ็นไหม
ค่ะ
เออเวลามีการประชุมกันเนี่ยมันไม่ต้องเซ็นอะไรเลยเหรอหรือยังไงหรือก็ส่งเมลมาให้เซ็นกันหรือยังไงก็ว่ากันไป
ค่ะ อืม เออ ค่ะ
นะฮะเรื่องของพรรคเขา